เอาละครับตอนนี้พี่โอเป็นมังกรไฟไททันฮ่าฮ่า ขอไปลุยในโหมด hard ก่อนคืนที่35มา เจอหน่อย ไอ้ยะ เข้าไปเล่นเลยบึ๊บไอ้หวัดดีเพื่อนฝูงฉันมาช่วยแล้วฮ่าฮ่า นี่ฮาโดเคน ปล่อยหัวมังกรไหม มา บึ๋งก็ให้ บอกเลยว่าแช่แข็งหยุดเวลา บ่อยเรียบร้อยฮะ เราจะลุยไปถึงขึ้น40แล้วค่อยว่ากัน จะถึงไหมวะเนี่ย เอาละครับเมื่อกี้มีอัดครั้งหนึ่งก่อนแต่ว่าการเชื่อมต่อล้มเหลว อะไรกันขนาดนั้น มา ซูมให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ยิงนี่ปั๊มบุมบัมบุมบัมทำไมไม่ยิงตัวที่อยู่ตรงนี้วะเนี่ยอะไรเขาวะเนี่ย มา โว้ย หลังแกเพื่อชนะไม่ตำรวจรับไปซะ บึมบัม อะไรครับเนี่ย มันไม่เข้าเลยเหรอเนี่ยยิงไม่เข้าเลยไหม ไม่แน่ ทำไมโซ่มันอึดจังวะ เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้ เม้งอีกทีหนึ่งอ้าว โอ้ย อะไรกันนะเนี่ย ยิง missile ฮาโดเคนอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ย ศัตรูเหลือ14จะไหวไหมเนี่ยคืนที่33รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดรอบที่แล้วนี่ ไม่สมปรารถนา เก็บของก่อนใจเย็น ช่วงนี้งกของ เฮ้ยตัวนู้นเหรอปึ๊บ เก็บมาเก็บมา คืนที่34ละเอาละ จำนวนศัตรู100 กว่าเลยเหรอ ยิงไปโอ้โหเหลือ90เม้งนาทีหนึ่ง แล้วต่อด้วยนี่ยิงกันแบบอย่างนี้โอ้โหโคตรโหดเหลือ80เลยศัตรู เครียดอย่างนี้มีเครียด ยิงต่อโอ้โหลดปุ๊บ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  ลดไปพอสมควรเม้งต่อเอา เม้งต่อชีวิตมา บึ้ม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 เหลือ51โคตรโหดบอกได้เลยว่า skin นี้ยังโหด เม้งอีกทีหนึ่งกลางอาณาเขตโกโจซาโตรุมาแล้วครับ ยิงไปบึ้ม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 โคตรโหดตอนนี้ โอ้ย โหดมากไปโกโจยิงโอ้ฮาโดเคน โกโจฮาโดเคน ยิงหัวเน่งมันด้วยนี่ นี่แน่ยิงหัวเน่งปึ๊บ ยิงตูดมันนะให้เรียบร้อยกลางอาณาเขตทีหนึ่ง อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเคลื่อนไหวไปไหนพี่น้องเอ๋ย ยิงฮาโดเคนแบบจ่อๆนี่ โกโจฮาโดเคนโอ้ตอนนี้แก๊งมังกร แก๊งมังกรทอง โอ้โหโคตรโหด ตอนนี้100 กว่าใช่ไหมโกโจมา โกโจฮาโดเคนยิงจ่อๆแบบนี้ เอาละครับ มันต้องเหลือ2หลักเรียบร้อย โกโจฮาโดเคนยิงไปล่วงหมดตอนนี้มา ทำหน้าสลอน ดีมากเหลือ90ละ มา ยิงกันเละเทะตอนนี้ ฟาร์มเงินกันสุดๆปึ๊บเม้งสักทีหนึ่ง ดีมากโกโจฮาโดเคนยิงไป โคตรโหดมาปรสิตใช่ไหม ติดเชื้อใช่ไหมเราอะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้ยิงไว้ตะแก โอ้โหโคตรโหดเยอะมาก โอ้ มา บึง โอ้ยโดน ไอ้แน่ ยิงย้ำเข้าไป ว้าวสุดยอดปล่อยให้โดเคนไป ยิงไป ล่วงหมดนะครับตอนนี้ ศัตรูเหลือแค่19หวัดดี โอ้ย มา ยิงยับตอนนี้ เหมือนอีกทีนึงไม่ต้องผุดต้องเกิดกันตอนนี้ ยิงกันแบบยาวๆหวัดดีชาวแก๊ง เก็บของกันช่วงนี้ ไปลุง หน้าหลอน ปึ้งเรียบร้อยไหมล่ะจ๊ะตัวเอง ว้าว โคตรโหดศัตรูเหลือ80กว่า มาเลยมาส้วมลุงตู่ โอ้โหยิงฮาโดเคนกันเป็นว่าเล่นตอนนี้ โอ้โหโคตรโหด สงสารส้วมเลยตอนนี้ ว้า โอ้โหไม่ต้องเคลื่อนไหวกันแล้วตอนนี้ ปล่อยอันติกันรัวๆรัวๆไม่กลัวใคร โคตรโหด มา เหมือนแย่งกันฟาร์มตอนนี้ สุดยอด นะโมตัสสะไปละแน่นอนปึ๊บยิงอย่างนี้เลยยิงจากฟากฟ้า สู่แดนดิสมาเม้งสักทีหนึ่งเอ้ยเจ้าตัวนี้ไม่เป็นไรเหรอ พูดเป็นเล่นนะตัวเอง ศัตรูเหลือ5แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มาเลย มาเลยเพคะ คืนที่36ละ เราต้องเจอบอสให้เม้งสักทีหนึ่งมา จัดว่าแจ่ม ลุยกันแบบนี้แหละ ไม่ต้องรออะไรมา บึมบัมบึมบัม บึงวึงหมดอะตอนนี้ ปล่อยอันติรัวๆบนฟ้าก็ไม่กลัวล่วงหมดอะตอนนี้เหลือ53แล้ว ดีมากผัดกันปล่อยอันติ จะมีกี่ส้วม ก็ไม่พอมือหรอกเหลือ30กว่าละโคตรโหด โอ้โหแก๊งมังกรทองนี่ ไม่แน่บุมบัมบุมบัมล่วงไหมจ๊ะ นี่ตึงไว้ ตึงไว้ด้วยระฆังวัด แล้วก็ต่อด้วยโอ้โหฮาโดเคนอย่างโหด มา โจทย์เก่าใช่ไหม มาเลยดีกว่า มา ขอเก็บแป๊บนึง ช่วงนี้ เป็นช่วงเก็บเงิน มา เก็บเงินได้เพียบตอนนี้ โอ้ของเยอะมากโอ้โห จริงจะจอบนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เอาละครับ เฮ้ยอยู่ไหนอีกตัวไงอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นอะไรสั่น สั่นทำอะไรเนี่ย อ๋อเจ้าตัวนี้โอ้โหพระคุณเราก็นึกว่าอะไรอ้าวเฮ้ย มึงนี่เรียบร้อยไปทีหนึ่ง มาลุยก่อนเลย อุ้ยมันไม่ได้อยู่กันเป็นกระจุกก็เลยโดนไม่เต็มที่ ปะโถเอ้ย ดีมากตัวเอง ไม่เป็นกระจุกก็ไม่เป็นไร ลดให้ต่ำกว่า100ได้ตอนนี้ ต่ำแล้วมา ลุยต่อนี่แก๊งมังกรทอง สู้เขา มา ผัดกันใส่ผัดกันยับ มา โดนกันหมดอะช่วงนี้ กระจุย รอดูคูลดาวในช่วงนี้ รอดูคูลดาวแล้วปล่อยเลยนี่ฮาโดเคน รุนแรงเสีย มังเขาให้ ต่อด้วยฮาโดเคนอย่างรุนแรงโอ้ยโคตรโหด เฮ้ยไอ้เจ้านี่ส้วมดำ มันกัดเราด้วย มา เจ๋งนักใช่ไหมเอง มาเม้งก็ให้หยุดอยู่เฉยๆซะเจ้าส้วมดำ ส้วมดำธรรมชาติ มา ยิงไปซะนี่ เจ้าส้วมหัวฟักทองใช่ไหมเนี่ยหวัดดี หมดเทศกาลไปนานแล้ว ฮาโลวีนยังมายุ่งอีก ปึ๊บกระโดดสักทีหนึ่งกด E สักทีหนึ่ง โหตอนนี้เหรียญนี่เยอะอย่างเยอะอะ มา บึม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 โอ้ย ศัตรูเหลือ3ทางนี้พักพวก มา โอ้โหโดดสงสารเลย โดนแบบนี้เรียกว่าสงสารเลยดีกว่า โหดจริงอะไรจริง ว้า เก็บของก่อนช่วงนี้ เอาละปล่อยรถละคืออีสานศัตรูเหลือหนึ่งตัวนู้นเหรอ ไปยิงไปนู่นเลยบึ้มตายซะเถอะตัวเอง เบงก็ให้อีกทีหนึ่งซ้ำสอง ซ้ำสองนะน้องพี่ โอ้ยลุมกัน บอกได้เลยว่า งานนี้ ต้องได้เห็นบอส เลเวล40เจอแก๊งมังกรทองหน่อยเป็นไงล่ะบึ้งก็ให้ บอกเลยว่ายับ เหลือ90กว่าแล้วครับทุกคน โคตรโหดแก๊งมังกรทองนี่ยังโหดจริง โอ้โหสุดยอด อย่างถึก เก็บงาน เก็บงานเก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่างที่เป็นของ drop ว้า บึงก็ให้นี่ อย่ามาแหย่มกับพี่มังกรทองกี่ตัววะเนี่ย ประมาณ 5-6 ตัวอะ ไม่ตุยก็เลี้ยงไม่โตอะไรนี้ บอกได้เลย ว้า มาเม้งอีกแล้วบึมบัมบึมบัมบึมบัมเม้งต่อด้วยโอ้โหโคตรโหด อย่างเปรี้ยว หมายถึงจักรแลนะไม่ใช่ นี่ยิงจอๆแบบนี้ศัตรูเหลือ40มาเม้งต่อ มายิง มาเต็มที่ เรียกรถมาหน่อยดีกว่าเรียกเครื่องบินก็ได้นี่เจ็ตแพ็กมาเลยดีกว่า มาช่วยกันหน่อยแล้วกัน เพื่อนฝูงแล้วก็มาเม้งกันต่อนี่ไม่ต้องเคลื่อนไหวไปไหนเครื่องบินมาแล้วทุกคน ดีมาก บึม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 โอ้โหโคตรโหด มาแล้วครับศัตรูเหลือแค่11สบายมาก เราจะเจอบอสกันแล้วทุกคน มา ปึงหยุดกันแบบต่อเนื่อง ศัตรูเหลือ7เอาละครับ บุ๊บบุ๊บบุ๊บโอ้โหยิงขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่เลยเนี่ย โคตรโหด อึดจริงๆศัตรูเหลือจะเฮ้ยไม่แน่ละไม่แน่ละ ถ้ายังเป็นอย่างนี้ตู่อยู่ไม่แน่ละ พี่ช่วยกันหน่อยดิครับ ช่วยกันหน่อยตัวเอง เฮ้ยเหลือ5บ้าแล้วเดี๋ยวนะ จะไม่รอดเหรอ เฮ้ยจะไม่รอดจริงๆเหรอ เอาละครับตอนนี้ศัตรูเหลือ2ได้อยู่นะ บึมบัมบึมบัมเราจะเจอบอสกันแล้วทุกคน จะเจอบอสต้องเก็บนี่ก่อน โอเคมาบอส เองมาบอสเองมา มา มา โอ้โหจอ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 ยิง ยิงโอ้ยโคตรโหด ว้า มายิงเมงอีกทีหนึ่งมาเรียกมา เรียกแก๊ปมาอีกคันหนึ่ง โอ้ตอนนี้ปล่อยทุกอย่างเท่าที่มี ปล่อยนิวเคลียร์ได้ไหมปล่อยทุกอย่างที่มีอยู่มาใส่มาให้หมด มา โอ้โคตรโหดตอนนี้ศัตรูแค่2ตัวนี่แหละ แต่มันโหดเหมือนกัน ยิง โหนี่ขนาดจ่อๆเนี่ย แก๊งมังกรยิงจ่อๆเนี่ย มายิงมา โคตรโหด โอ้ยโคตรโหด นี่ฝั่งนี้3ตัว3ตัวลุมส้วมมันเดียว แถมของอีก1กระบุง โอ้ ไม่ลดเลยอะเลือดมันโคตรโหดเลยไม่ลดเลยอะ ปล่อยฮาโดเคนยังไม่ค่อยลดเลยเนี่ย ว้าย โอ้ยโหด ว้า เอาละลดลงแล้วเหลือครึ่งไหวไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่ ยังถึก ตอนนี้ยังตึงครับจานบอกเลย นี่ไม่ต้องเคลื่อนไหวกันละตอนนี้ เอาละครับ จบที่คลื่น40นี่แหละ โอเค ตัวนี้ใกล้ละทางนั้นบอสตำรวจ มา เอาสิครับ มาจัดกันแบบเต็มๆไม่ต้องเคลื่อนไหว มา บึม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 ล่วงไหมยังไม่ล่วง ยังไม่ยอมล่วงใช่ไหม ยังไม่ยอมล่วงใช่ไหมล่วงไปแล้วหนึ่ง โอเคเหลือตัวนึงแหละ งานงอกแล้วเอง ว้าว ลุยกระจุย มา โอ้โหเข้าทุกดอก บอกเลย เอาละครับ งานนี้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกัน เราจะกำจัดบอส เรียบร้อยเรียบร้อยไหมขออีกสักทีหนึ่งดอกสุดท้ายกำลังสวยปึ๊บทาโดเคนเรียบร้อยอะโดเคนหมู่ จบ เอาละครับจัดว่าสวย อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนี่คือความร้ายกาจของร่างมังกรทอง เอาละครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วย ปิดเทอมแล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ ช่วยงานที่บ้านด้วยนะจ๊ะล้างจานถูบ้านกวาดบ้านอะไรก็ว่ากันไป เอาละอย่ามัวแต่เล่นเกมเยอะนะเล่นเป็นบางเวลาเล่นได้ไม่มีใครว่าอยู่แล้วถ้าเรารู้จักแบ่งเวลา เอาละครับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากจะคุยอะไรก็คอมเมนต์มา ว่างอ่านตอบทุกอันนะครับแน่นอนโอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ